ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เราก็กลับมา อัปเดตบทวิเคราะห์ ราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราเนี่ยครับ Gold Spot ก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอนี้นะครับ ติดต่อหาเจ้าหน้าที่ของเรากันได้นะครับหรือแอดไลน์แอดเข้ามาแล้วนะครับจะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับแล้วก็ท่านที่เข้ามารับชมกันอยู่นะครับอาจจะรับชมกันครั้งแรกหรือเคยรับชมกันมาแล้วอย่าลืมครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนบทวิเคราะห์มุมมองต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำค่าเงินหรือ ในส่วนของ cryto ตลาดน้องใหม่กัน ก็ยินดีครับสามารถเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มของเรากันได้นะครับก็ การเข้ากลุ่มไม่ได้มีเงื่อนไขใดๆนะครับแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่ารายเดือนใดๆทั้งสิ้นก็พูดคุยเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับก็สามารถแอดลิงก์ กดจากลิงก์ด้านล่างวิดีโอนะครับในรายละเอียดวิดีโอนะครับเข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับหรือ สามารถที่จะติดต่อแจ้งเจ้าหน้าที่ของเราผ่านทาง ไลน์ แอดก็ได้นะครับอ่ะมาสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ของเราในวันนี้ครับก็ วันนี้นะครับต้องแจ้งก่อนว่าวันนี้จะมีข่าวสำคัญนะครับก็คือ non farm ก็ประกาศกันทุกทุกวันศุกร์แรกของเดือนนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันที่สองกรกฎาคมนะครับซึ่ง ซึ่งวันแรกนะครับ สกุล อ่ะครับก็วันนี้ก็จะเป็นวันแรก นะครับวันนี้จะเป็นวันแรกศุกร์แรกนะครับของเดือนด้วยนะครับซึ่งก็จะมีข่าวสำคัญทำให้คาดว่าวันนี้นะครับก็ จะไซด์เวย์ ในช่วงก่อนข่าวมานะครับคิดว่าจะรอข่าวนะเพราะนั้นในช่วงกลางวันใครเทรดตลาดบ้านเราอยู่เนี่ยอาจจะ คิดว่าวันนี้ ก่อนตลาดปิดบ้านเราสี่โมงเนี่ยน่าจะไซด์เวย์อยู่แถวนี้แหละครับไม่น่าจะยังไม่น่าไปไหนนะครับ รอวิ่งกันทีเดียวก็สักประมาณทุ่มครึ่งนะครับตามเวลาบ้านเรานะครับ อ่ะทีนี้ มุมมองทิศทางจะไปยังไงไปทางไหนกันบ้างนะครับก็ยังมองแนวโน้มเดิมที่เราคุยกันครับว่าตอนนี้ ผมมองว่าเวฟนี้คือเวฟหนึ่ง นะครับ อันนี้คือ wave หนึ่งของ week นะครับนะคือ wave หนึ่งของ week คือตัวนี้ นะครับ อันนี้ต้องแจ้งก่อนว่าไม่ได้ไม่ได้อิงกับ Elliott Wave นะครับ เดี๋ยวดู wave แล้วเอ้ย Elliott Wave นับคลื่นหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ก็คือให้ดูเฉยๆนะว่าในคลื่นลูกนี้นะครับ ในคลื่นลูกนี้หรือ wave ลูกนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นการพยายามตั้งฐานใหม่ของภาพเทรนด์ใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือการเบรกตัวนี้ออกมา และหลังจากเบรกออกมาแน่นอนครับ ราคาต้องมีการพักฐานถูกไหม ราคามีการพักฐานมีคลื่น มีพักฐานคือหลักการมันคล้ายๆกันกับ Elliott Wave แหละครับ แต่เราไม่ได้ถึงขนาดนับ wave อะไรกันขนาดนั้นนะครับ ซึ่งมองว่าราคามีการพักฐานฝั่งนี้ และพยายามหาฐานอยู่ พยายามหาฐานอยู่แถวเนี้ยว่าฐานจะตั้งตรงไหน และกลับมานับตรงนี้เป็นสอง ผมผมเขียนแค่สองแล้วกันนะครับ อันนี้หนึ่งนะครับ wave หนึ่ง wave สอง W แล้วกันอ่ะเอาง่ายๆ W หนึ่ง W สอง ภาพของ week นะครับ และกำลังหาสาม wave สาม อ่ะอันนี้คือสิ่งที่กำลังมองอยู่นะครับ ว่าราคาจะหาฐานแถวนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องมองถ้าเกิดเปิดภาพ week ผมขออนุญาตเปิดภาพ week ให้ดูกันสักนิดหนึ่งแล้วกัน week ยังไม่ได้ทำ new high นี่คือปัญหาครับ นี่คือปัญหาที่ตอนนี้มองเห็นอยู่ว่า โอเค แม้มีการเบรกครับ break trend เทรนใหญ่เลยเทรนที่ลงมาเป็นปีละ แต่สิ่งที่น่ากังวลคือมันยังไม่ได้ทำ high ซึ่งอันนี้ภาพ week สำหรับภาพคนเทรดยาวนะครับ อันนี้ต้องมองกันในยาวๆนิดนึงนะ แต่ว่าในคนเทรดสั้นก็ยังมองว่าจะกลับตัวขึ้นแถวนี้แหละนะเพราะนั้น ระวังกันไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ระวังกันไว้สักนิดหนึ่งว่า ราคาถ้าเกิดกระชากขึ้นมาแถวนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่า โซนเนี้ยแถวเนี้ยจะเป็นจุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยนของอะไร นะครับ มันจะเป็นตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกแล้วว่า จะสร้างเวฟสาม หรือ จะกลับตัวตรงนี้แล้วลงต่อเป็นเทรนด์เดิม หรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่กำลังมองอยู่ แต่อันนี้เป็นภาพของคนเทรดยาวนะครับ ต้องย้ำนิดนึงนะครับ ว่าเฮ้ยบางทีคนเล่นสั้นๆ บางทีเก็บสั้นๆ เนี่ยก็ต้อง มองคนละภาพนะครับ ต้องมองนี้ แต่ว่าเอามาแจ้งกันไว้เพื่ออะไรครับ คือมันเป็นแผนในการเทรดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามอง sideway อยู่แถวนี้ครับ มอง sideway กัน เอ้ย หลุดมาไม่ใช่แบบ เข้าสมมุติวันนี้ข่าวมานะครับ สมมุติวันนี้ข่าวมาหลุดนะครับ อ่ะ โอเค หลุดไล่กันขึ้นมาแถวนี้ แล้วสมมุติราคาถึงแถวนี้เลย สมมุตินะครับ ถึงแถวนี้ ไปไล่ follow ไล่เกาะกระโดดขึ้นรถกันแถวนี้นะครับผมบอกว่าอันตรายมากนะเพราะนั้น ยังไงซะราคาหลุดขึ้นมาครับ ราคาหลุดขึ้นมาเนี่ย ที่เราติดตามกันอยู่ตัวเนี้ย หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับที่เราติดตามกันอยู่ราคาหลุดขึ้นมา สามารถไล่เก็บขึ้นมาเรื่อยๆครับไล่เก็บราคาจะไล่เก็บขึ้นมาเรื่อยๆแต่โซนที่ผมบอกให้เป็นนัยยะสำคัญถ้าเกิดมาถึงแล้วควรจะชะลอแล้วครับ หนึ่งแปดเจ็ดหก นะครับ แต่ถามว่า กระโดดเข้ามา short เลยได้ไหมนะครับ คือ ถ้ามองในภาพนี้นะครับมองว่าเอ้ยราคาเนี่ยยังไม่ทำ high ตัวนี้ ในโซนแดงเนี่ยครับโซนนี้นะ ยังกลับเข้ามา short ได้ แล้วผมบอกว่าถ้าเกิดเข้ามาแล้วแล้วพลิกกลับ เกมเปลี่ยนครับ เกมเปลี่ยนเลยเพราะนั้น ต้องระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับฝากเตือนกันไว้แต่ถ้าในกรณีที่หลุดหนึ่งเก้า หนึ่งสี่นะครับหรือมองตรงนี้ก็หนึ่งเก้าหนึ่งหกเนี่ยอันเดียวกันที่เราคุยกันไว้เป็นเป้าเดิมที่ตั้งแต่ราคาหลุด ฝั่งนี้มานะครับหลุดมาแถวนี้ตั้งฐานมาแถวนี้เนี่ยเราบอกแล้วว่าเอ้ยจะมาหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ หนึ่งเก้าหนึ่งหกเนี่ยแล้วมันก็มาถูกไหมครับมาเสร็จแล้วมันก็กลับตัวลงมาเลย นะซึ่ง ถามว่ามองว่าจะกลับมาอีกครั้งได้ไหมมีโอกาสครับ แต่ถามว่าจะหลุดหรือเปล่านี่คือมัน คือณตอนนี้ถามว่าเรา เราจะรู้ไหมกราฟไปทางไหนต้องบอกก่อนในการวิเคราะห์มันรู้ไม่ได้นะครับเรา control กราฟควบคุมกราฟไม่ได้แต่เราทำได้คือวางแผนแล้วก็ล้อไปกับแนวโน้มนะครับเล่นล้อไปกับแนวโน้มเท่านั้น นะเพราะฉะนั้นถามว่าในการที่ราคาหลุดถ้าหลุดหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด ขึ้นมาไล่ขึ้นมาได้ครับไล่ขึ้นมาเก็บแถวนี้ครับ พอเข้าสู่โซนสีแดงบริเวณนี้ครับหนึ่งแปดเจ็ดหกเนี่ย ควรจะ ขายออเดอร์ buy ออกไปก่อนนะครับแล้วก็แบ่งสะสม short เข้ามาแต่ยังไม่ต้องหนักมากนะครับ เพราะว่าเพราะอะไรถ้าเกิดราคาขึ้นตรงนี้ครับ ถ้าราคาขึ้นตรงนี้มันมีสองอย่างคือราคาจะเข้าสู่การทำสามเหลี่ยมก็ได้ อันนี้มองในในในมุมขึ้นก่อนนะครับในเคสของการที่ถ้าราคากลับมาขึ้นก่อนเดี๋ยวในกรณีราคาลงเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนึง อ่ะถ้า ถ้าราคาปรับขึ้น และ อ่ะราคาปรับขึ้นมา อันนี้กรณีถ้าหลุดตรงนี้ขึ้นมาแล้วมาติดเท่านี้ มองว่าราคามันอาจจะลงมาทำสามเหลี่ยมตัวนี้ได้ นะ แล้วจะเป็นไซด์เวย์รอบใหญ่ นี่คือสิ่งที่ที่มองเอาไว้อยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นการจะเป็นขึ้นแบบยาวๆนะครับ หรือลงยาวๆ ลงยาวๆตอนนี้ไม่ได้ละ ลงผมบอกว่าลงตรงนี้ลงแถวนี้ มันมันต้องมีการพักก่อน ต้องบอกนี้ก่อนต้องมีการพักก่อน จะลงยาวตรงนี้เลย คือราคาลากมาแล้วหนึ่งรอบ ในหนึ่ง cycle ตลาดจะมีพัก มี direction และ non direction ปนอยู่ถูกไหมครับ เพราะนั้นช่วงที่มันเป็น ช่วงที่มันมีแนวโน้มเนี่ยมันมาแล้ว เพราะนั้นมันต้องเจอช่วงที่มันไม่มีแนวโน้มก่อน มันอาจจะไม่เบรกสมมุติถ้าในกรณีไม่ break มัน sideway ยาวๆออกไปก่อน แล้วหลุดลงอาลากยาวใหม่อีกรอบได้ไหมได้ แต่ถ้าเกิดจะลากลง วันนี้ตอนนี้จะลากลงไปก่อนเลยยาวๆเนี่ยผมมองว่า เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อย นะครับเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อยเพราะนั้นยังมองว่าเปอร์เซ็นต์ของโอกาสของการที่ราคาจะดีดกลับมาก่อนเนี่ยจะสูงกว่านะครับอาจจะโอกาสลงสักสี่สิบอ่ะโอกาสขึ้นสักหกสิบอะไรประมาณอย่างนี้นะครับอ่ะทีนี้มองมองขึ้นเมื่อมาแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าลุ้นว่าพอหลุดหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดมาก็ค่อย follow กันไปก่อนนะครับ follow กันไปก่อนซึ่ง ถ้าหลุดหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดผมจะวางเทรนด์ตัวนี้ให้ นี่ครับ ผมจะขอวางเทรนด์ตัวนี้ออกมาให้ก่อน นะซึ่งจะเป็นฐาน เป็นฐานของ week ไปด้วยนะครับก็คือฐาน week ที่เรากำลังหากันอยู่นั่นแหละว่า ฐาน week จะตั้งตรงไหน <coughs> นะครับซึ่งถ้าเกิดอย่างที่บอกหลุดขึ้นมาแล้วแต่อย่างที่บอกว่า ภาพ week เองยังไม่ได้ทำ high ด้วย กรอบ week นะครับอันนี้เราเปิดภาพ day อยู่นะเราเปิดภาพ day อยู่แต่อันนี้เรามอง wave ของ week นะครับ wave ของ week wave ของ week ยังไม่ได้ทำ high เพราะนั้นการที่ราคาจะหลุดทำ high คือหลุดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่นะครับ หลุดขึ้นมาให้ได้ หลุดได้แล้วถึงจะนับอันเนี้ย เป็น wave สองแล้วก็มีโอกาสสร้าง wave สามนะครับซึ่ง wave สามมีโอกาสไปถึงไหนครับก็ที่คุยคุยกันไว้ก็คือสัก สองพัน นะครับ สัก สองพัน เพราะฉะนั้น หลุดขึ้นมาแบ่งเป็นสองระยะ นะครับแบ่งเป็นสองระยะ ถ้าขา buy นะครับอันนี้คือระยะหนึ่งนะครับหลุดมาแถวนี้คือระยะสอง อ่าระยะแถวนี้คือเป็นช่วงที่แบบช่วงตัดสินใจ นะครับช่วงตัดสินใจว่าถ้าเกิดขึ้นมาแล้วติดครับติดแล้วพลิกกลับมาก็ short ลงมาเก็บแถวนี้กัน นะครับ short ลงมาเก็บแถวนี้แล้วราคาไม่หลุดกลับมายืนได้ก็กลับมาลุ้นหนึ่งเก้าหนึ่งสี่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดลงมาแล้วหลุดครับ ก็ <coughs> ก็ต้องมองแหละว่า เทรนจะเข้าสู่สภาวะการ sideway ถึง sideway down ละ นะครับนะเพราะนั้นอันนี้ก็ยังมีหลายกรณีสำหรับภาพยาวนะครับก็ต้องลุ้นครับว่าวันนี้จะหลุดหนึ่ง เจ็ดเก้าเจ็ดมาได้ไหมนะครับแต่ว่าในการปิดมาเมื่อวานนะครับพูดถึงเมื่อวานกันสักนิดนึงเนี่ย เมื่อวานจะเห็นว่าราคาเนี่ยพยายามปรับตัวบวกขึ้นมานะครับแล้วก็ปิดบวกจนได้นั่นแหละแต่ในขณะเดียวกันครับ ยู เอส แข็งค่าด้วย นี่คือสิ่งที่ ไม่ควรเกิดขึ้น นะครับ ถ้า ยู เอส แข็ง ขออภัยครับ ยู เอส แข็งทองควรลงนะครับ เงินมาจากไหน ใช่ไหมเงินมาจากไหนคือคาดว่าอาจจะเป็นคนที่ถือเงินสดอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะเข้ามาซื้อหรือกองทุนที่ กระจายซื้อใน volume เป็นการ ทำ balance พอร์ต hedge พอร์ตนะครับคือเสี่ยงไปสองตัวนะครับตัวใดตัวหนึ่งวิ่งก็ได้อะไรประมาณอย่างเงี้ย เป็นการเอาเงินใหม่เข้ามาซื้อนั่นแหละนะครับอาจจะไม่ได้ย้ายเงินไม่ได้ย้ายมาจากในฝั่งของทาง ยู เอส นะครับเพราะนั้นทำให้ คนไปซื้อดอลลาร์ด้วยซื้อทองด้วยนะครับทำให้เกิดตรงนี้เกิดขึ้นนะครับแต่โดยปกติแล้ว ถ้า ยู เอส แข็ง ทองควรจะปรับตัวลงนะตอนนี้เกิดความขัดแย้งกันอยู่ตรงนี้ นะเพราะนั้นต้องระวังกันด้วยสักนิดหนึ่งนะครับ ในภาพระหว่างวันวันนี้ควรจะทำอะไร ถ้าในตลาด บ้านเราวันนี้ผมว่าควรจะ คือจริงๆคิดว่าราคาไม่น่าจะไปไหนนะครับก็พักเทรดไปเลย จะดีที่สุด นะครับเพราะว่าคือเคลียร์ออเดอร์ตัวเองให้น้อยที่สุดเพราะอย่าลืมว่าวันนี้ มี non-farm พรุ่งนี้อาจจะเปิด gap มาเจอตรงไหนได้ขออภัยครับวันจันทร์เปิด gap มาเจอตรงไหนก็ได้ แล้วคุณปรับพอร์ตไม่ได้ อันตรายนะครับ ยิ่งใครเก็งกำไรระยะสั้นแล้วใช้ volume สูงๆในการซื้อเนี่ยยิ่งอันตรายเพราะฉะนั้นเคลียร์พอร์ตตัวเองออกมาให้ได้ก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ใช้วิธีใครเทรด spot อยู่นะครับ ก็สามารถมาเทรด spot กับเราได้นะครับก็ช่วงกลางค่ำกลางคืนช่วงสักทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยก็ สามารถปรับพอร์ตกันได้นะ ก็อย่างที่บอกไม่ควรทำอะไรเคลียร์ออเดอร์ออกได้เคลียร์ออกก่อนนะครับแล้วรอครับ นะรอครับแต่ถ้าเกิดอ่ะเราพูดในมุมของการที่ขึ้นกันมาพอสมควรนะครับเราพูดในมุมของการที่ถ้ามันจะลงล่ะ เป็นไปได้ครับอย่างที่บอกมันไม่ใช่เป็นไปไม่ได้นะครับมันเป็นไปได้ ทีนี้ถ้าเกิดว่า มันลงจริงๆนะครับ จะลงจริงๆจะเอาลงให้ได้จริงๆก็ ผมมองว่าระยะอาจจะไม่ได้ไกลมากนักสักเท่าไหร่นะครับก็ไม่ยังไม่แนะนำหรือ follow ในฝั่ง short สักเท่าไหร่ นะแต่ถามว่าเอ้ยถ้า short ถ้าเล่นนะครับ สิ่งที่มันเคยทำเอาไว้ก็คือตรงนี้ครับ อ่ะเพราะนั้น ถ้าในฝั่ง short นะครับอ่ะคนเล่นฝั่ง short เลยคนอยากเล่นสั้นเลยนะครับแต่ผมย้ำก่อนว่าในมุมมองของผมในภาพยาวจะให้น้ำหนักไปทางขึ้นมากกว่านะครับแต่ว่าแน่นอนแหละบางคนเก็งกำไรเก็บสั้นนะครับ สิ่งที่มันเคยทำคือตัวนี้ครับ นี่คือเทรนด์ลง ในช่วงระยะสั้นนะครับในช่วงแบบระดับสี่ชั่วโมงลงมา มันทำเทรนด์ตัวนี้อยู่ เพราะฉะนั้นถามว่ามันทำเทรนด์ตัวนี้อยู่จังหวะเล่นก็คือ short ตรงนี้ครับ เอส แอล ตรงนี้ อันนี้คนเล่นสั้นนะครับ แล้วเก็บตรงไหนครับแต่ก็ต้องลุ้นครับลุ้นลงมาเก็บล่างเลยครับ แบ่งเก็บบริเวณนี้ครับโซนแถวเนี้ยแบ่งเก็บมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แบ่งเก็บอ่ะขออภัยครับ แบ่งเก็บมาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แบ่งขายออกมาก่อนครับ ที่เหลือลุ้นครับว่าจะหลุดไม่หลุด นะถ้าไม่หลุดราคาพลิกกลับมาอาจจะต้องใช้สัญญาณของชั่วโมงภาพชั่วโมงเนี่ยเข้ามาช่วยละมันย่อยลงไปอีกครับเพราะฉะนั้นผมไม่อาจจะสามารถที่จะ ลงไปใน time frame ที่แบบลึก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 ลงไปได้เรื่อยนะครับแต่ว่าภาพจังหวะสัญญาณกลับตัวอะไรพวกนี้ครับมันมักจะเกิดสมมติถ้าเกิดในโซนตรงนี้ครับสมมติแค่ตรงนี้นะในสิบห้านาทีในหนึ่งชั่วโมง จะมองเห็นครับ แต่แน่นอนมันมันจะ ความผันผวนก็สูงครับเพราะฉะนั้นผมถึงไม่อยากไปลงไปลึกถึงขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นถามว่าพอเราเล่นสี่ชั่วโมงปุ๊บแน่นอนมันต้องลงลึกไปอีกในภาพชั่วโมงอีกว่าเกิดการกลับตัวนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้ลงลึกไปขนาดนั้นนะเพราะว่าโดยหลักอย่างที่บอกครับผมมองภาพยาวภาพกลางยาวซะมากกว่านะเพราะฉะนั้นในคนที่เทรดตรงนี้อาจจะต้อง มีทักษะส่วนตัวด้วยหรือมีประสบการณ์ในการเทรดส่วนตัวมาด้วยนะครับในการที่จะตัดสินใจตรงนี้เพราะฉะนั้นราคาปรับตัวลงมาโลแถวนี้ครับ ขายออกมาก่อนสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไปใช้จังหวะสัญญาณของชั่วโมงในการดูการ rebound แล้วกันถ้าเกิดว่ามันลงแล้วมันติดมันลงไม่ได้ ก็ขาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือตอนพลิกกลับมาแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดมันหลุดลงไปได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาขายตรงนี้ครับ นะผมคงย่อยภาพได้สุดคงจะ time frame สี่ชั่วโมงเท่านี้นะครับอันนี้ต้องอาจจะต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวมันจะ คือหลายภาพหลายสัญญาณเดี๋ยว ผู้ชมท่านอื่นๆจะงงจะสับสนนะตีกันหมดครับข้อมูลตีกันหมดครับเอ้ยอันนึงขึ้นอันนึงลงนะครับแต่ว่าผมให้ยึดหลักภาพใหญ่เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้น ภาพใหญ่วันนี้เรายังรอครับ เรายังรอให้ราคาหลุดหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดนะอันนี้ภาพหลัก นะครับหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด อ่ะขออภัยผมทำไมผมจะจะเขียนเจ็ดแล้วเป็นสี่ทุกทีหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับอ่ะโอเคถูกสักทีนะครับ อ่ะก็ รอลุ้นให้หลุดตัวนี้นะครับในกรณีการลงนะครับผมได้ ในกรณีการลงผมยังไม่ขอแนะนำหรือมองภาพอะไร มากละกันนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดใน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 คนที่เล่นลงนะครับ ให้เกาะกับตัว รับสี่ชั่วโมงนี้ไปก่อนนะครับที่ผมวางไว้ให้ตัวนี้ก็คืออาจจะเล่นกับตัวนี้ครับ ลงไปก่อน นะในการเป้าของภาพใหญ่ตอนนี้ยังมองไม่เห็นฐานการลงสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าหลุดลงมาก็เนี่ยครับเกาะเนี่ยเทรนตัวนี้จะเห็นอยู่นะครับเกาะลงไปก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดหลุดกระชากลงมาเนี่ยผมบอกว่าก็นู่นเลยครับ หนึ่งหกแปดศูนย์นะ ไปเจอตรงนู้นเลย นะครับแต่ว่ายังไงซะตรงนี้ก็จะมีรับ อีกตัวหนึ่งนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดหลุดลงมา ตรงนี้ได้รับนี้ก็ไม่น่าจะเอาอยู่แล้วครับบริเวณ ยี่สิบสามจุดหก เนี่ยนะถ้าหลุดลงมาคิดว่าไม่น่าจะเอาอยู่แล้วก็คือ บริเวณหนึ่งเจ็ดสามศูนย์นะครับโดยประมาณนะ ก็เอาตัวเลขกลมๆครับได้จำง่ายๆนะ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์แถวเนี้ย หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ตรงเนี้ยไม่น่าจะ ถ้าหลุดก็ไม่น่าจะเอาอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าลงมาแล้วราคาไล่ลงก็คือใช้เทรนตัวนี้ครับลง แล้วถามว่าจะกลับมา แล้ว กลับมาวกกลับวางฐานเมื่อไหร่ตรงไหนก็ต้องรอหลุดตัวนี้ครับนะก็ต้องรอหลุดเทรนตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือย่อยภาพให้ที่สุดแล้วนะครับ ก็ต้องมองกับตัวนี้เอาไว้ด้วยนะเพราะฉะนั้นอันนี้ผมมองเป็นสองกรณีนะครับทางลง เอาเทรนย่อยตัวเล็กนี้ไล่นะครับฝั่งขึ้นรอหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดครับ นะแล้วเราไล่ขึ้นมาเก็บกันถึงข้างบน นะอันนี้มองไว้ให้สองมุมแล้วนะครับมองไว้ให้สองมุมแล้วก็ ลองพิจารณาดูครับว่าราคาจะหลุดไปทางไหนวิ่งไปทางไหนนะครับแต่วันนี้ผม คือตอนนี้มันเป็นเทรนด์อ่อนๆยังอยู่ในเทรนด์อ่อนๆอยู่นะครับใครแบบเก็บสั้นอยากเข้าไปเสี่ยงก็ไป short เล่นเก็บฝั่ง sell อ่อนๆนะครับแต่ระวังไว้คำนึงไว้เสมอว่ามันมีรับตรงนี้อยู่นะครับ รับที่มันเคยลงไปแถวนี้แล้วภาพใหญ่ผมมองว่าแถวนี้จะเป็น curve ที่จะกลับตัวนะครับอันนี้คือสิ่งที่ ให้พิจารณาไว้ละกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับเราไม่มีทางรู้หรอกครับมันจะขึ้นมันจะลงถูกไหมแต่ว่าเราเล่นกับสิ่งที่เห็นนะครับแล้วก็สร้างโอกาสในการเทรดให้กับตัวเองนะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองในส่วนของทองคำวันนี้นะครับมาอัปเดตกันให้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของค่าเงิน ยู เอส กันสักนิดหนึ่งไปเร็วๆกันสักนิดหนึ่งนะครับ สักครู่หนึ่ง อ่ะมาในส่วน ยู เอส ที่เราได้คุยกันไว้เมื่อวานนี้อย่างที่บอกว่าเฮ้ยมัน มันแข็งนะ มันแข็งนะครับอ่ะแบบไม่มีปากกาผมไม่ติดแบบนึงนะครับ อ่ะเนี่ยครับที่เรามองไว้เอ้ยมันแข็งนะ break high นะแต่ทองก็ขึ้นครับ นะอันนี้คือใครถูกใครผิดก็เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่าทองขึ้นถูกแล้วแล้ว ยู เอส ควรจะอ่อน หรือ ยู เอส ถูกแล้ว ยู เอส แข็งแล้วแล้วทองควรจะ ปรับตัวลงนะครับเดี๋ยววันนี้จะได้รู้กันทุ่มครึ่งนะครับว่าใครถูกใครผิดกันแน่นะครับแต่ว่าด้วยในภาพของ Divergence นะครับ ในภาพของอขออภัยครับไม่ใช่ Divergence ในภาพของ ยู เอส ครับ ในภาพ week ในภาพเดือนนะครับถ้าเกิดมองเทรนด์เนี่ยมันก็ยังอยู่ในเทรนด์ที่เป็นลงอยู่เช่นกัน นะครับ นะ คือราคา จะกลับมาเป็นทิศทางขาขึ้นได้ นะจะกลับมาเป็นทิศทางขาขึ้นได้ก็ต่อเมื่อนู่นครับราคา ยู เอส เนี่ย แข็งทะลุ เก้าสิบสามจุดห้า ขึ้นไป นะครับ หลุด เก้าสิบสามจุดห้า ขึ้นไปอันนี้คือ เรามองเทรนด์กันเป็นปีเลยนะ แบบ หลังจากนี้ไปอีกปีกว่าๆนะครับก็ต้องมองว่าจากช่วงกลางปีนี้ไซเคิลในปีนี้ถึงปีหน้าเนี่ยกลางปีหน้านะครับ ถ้าหลุดใน เก้าสิบสามจุดห้า ได้เนี่ย เทรนด์อาจจะเปลี่ยนนะครับ ธีมของ ธีมของการอ่อนค่าของ ยู เอส ธีมเงินเฟ้ออาจจะจบลงนะครับแต่ตอนนี้ธีมเงินเฟ้อจบหรือยังยังครับ นะ คือตอนนี้ผมว่าตลาดเข้ามารับข่าวที่เขาบอกว่าเอ้ยเศรษฐกิจจะดีขึ้นจะมีการปรับดอกเบี้ยปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับธีมจะมาตรงนี้มากกว่าแล้วคนเข้ามาซื้อรอซื้อรอแต่ถามว่าถ้า ถ้าถึงเวลาแล้ว คิว อี ก็ยังไม่ลด ตัวเลขก็ยังไม่ดีขึ้นผมเชื่อว่าเดี๋ยวนักลงทุนก็ต้อง กลับ ออกมาขายแล้วก็รอให้มันข่าวมันออกจริงๆนะครับตอนนี้มันเป็นการสร้างความเชื่อให้กับนักลงทุนว่าฉันดีแล้วฉันจะขึ้นนะครับนักลงทุนก็เลยมาเข้า นะอันนี้เป็นภาพมุมมองของในส่วนของ ยู เอส นะครับที่ที่เป็นปัจจัยสำคัญด้วยสำหรับทองคำนะ เรามาดูในส่วนของทองคำบาทกันบ้างครับนะทองคำบาทก็เมื่อวานปิดกลับมาทดสอบแนวต้านกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ราคาทองคำเรา ปรับตัวบวกขึ้นมาเมื่อวานนี้นะครับก็ขึ้นมาปิดที่ สองหก เก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ราคาลงไปโลด้านล่างเลยนะ ซึ่งอย่างที่ได้บอกไว้ได้แจ้งไว้ว่าสำหรับวันนี้ก็คิดว่าจะยังอยู่ในกรอบนี้แหละครับ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ถึง แนวรับที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย อ่ะขออภัยครับ เจ็ดร้อย ในกรอบนี้ สองร้อย บาทครับ ยังคิดว่าจะยังไซด์เวย์อยู่ตรงนี้แหละครับ จะยังไม่ไปไหนเท่าไหร่ นะ ก็ รอวันนี้ทุ่มครึ่งครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าคนที่เทรดในส่วนของทองคำ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า วันนี้ อาจจะเจอแก็บได้ในวันจันทร์ควรจะชะลอออเดอร์ออกนะครับ อันนี้คือคำแนะนำนะ เพราะว่าเอาไว้ให้หลุดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปไล่กันวันจันทร์อีกทีแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่อยากพลาดโอกาสในการเทรด ช่วงตลาด เปิดช่วงกลางคืน โดยเฉพาะ ช่วงสักทุ่มถึงทุ่มถึงสี่ทุ่มอะไรประมาณอย่างนี้เป็นช่วงที่ตลาดอเมริกาเปิดด้วยในทุกๆวันอยู่แล้วนะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่วิ่งมาก็สามารถที่จะเปิดบัญชี Gold Spot กับเรากันได้นะ สำหรับตรงนี้ครับกรอบก็อย่างที่บอกว่ารอครับ อีกหนึ่งปัจจัยสำหรับทองคำบาทบ้านเราเนี่ย คงทิ้งไม่ได้ครับ ในส่วนของ เงินบาท นะครับ ในส่วนของเงินบาทสักครู่นะครับ ในส่วนของเงินบาทที่ทิ้งกันไม่ได้ครับนี่ครับ ทำตัว ทำนิวไฮอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยหลุด สามสิบสองจุดหนึ่ง กันมาอีกครั้งหนึ่ง หลุดกันมาอีกครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เงินบาทของเราเนี่ย อ่ะตัวทองคำแท่งของเราปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะครับซึ่ง <coughs> ในภาพของเมื่อวานนะครับราคาก็ถูกซื้อกลับมานะครับแค่ถูกซื้อกลับแต่ยังไม่หลุดแต่วันนี้ครับวันนี้หลุดครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคาทองคำปรับขึ้นเล็กน้อยนะครับหรือขึ้นมาในกรอบหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดที่เราตามกันอยู่เนี่ย บาทบ้านเราจะทะลุได้นะครับจะทะลุสองหกเก้าศูนย์ศูนย์กันได้นะครับคาดว่าจะขึ้นมาสักสองเจ็ดบวกบวกนะครับ นะสองเจ็ดบวกบวกขึ้นมากันได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามครับเพราะตาม ตัว ตัวเงินบาททะลุมาแบบนี้ปัจจัยภายในประเทศเองก็ดีอะไรก็ดีนะครับ ยู เอส ยู เอส ก็แข็ง นะครับ ยู เอส ก็แข็ง บาทในตัวเองก็อ่อนนะครับยิ่งเป็นปัจจัยส่งเสริมกันไปครับนะปัจจัยส่งเสริมกันไปแหละว่า นะครับ สามสิบสองจุดห้า นะครับ ตัวเลขกลมๆที่ ผมเชื่อว่า เป็นตัวเลขทางจิตวิทยาส่วนหนึ่งแหละ สามสิบสองจุดห้า เป็นลำดับถัดไปก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งไปถึงสามสิบสามเลยครับเอา สามสิบสองจุดห้า นี่เป็นไปได้ครับถ้าหลุดมาแบบนี้แล้วก็ ปัจจัยภายในประเทศเองปัจจัยตัว ยู เอส แข็งค่าเองมีโอกาสเป็นไปได้นะครับนอกจากว่าวันนี้ ยู เอส จะปรับตัวอ่อนค่าลงมาอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็ต้องติดตามสำหรับข่าวทุ่มครึ่งวันนี้นะครับ Non Farm Payroll ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะ ตัวเลขสำคัญครับเดือนละหนึ่งครั้งทุกวันศุกร์แรกของเดือนนะครับก็เพื่อไม่พลาดโอกาสในการทำกำไรครับสามารถเปิดบัญชี Gold Spot กับเราได้แอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างเข้ามาครับแล้วก็บนหน้าเมนู ไลน์ ของเราจะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีอยู่ก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีได้ทันทีนะครับ ใครที่รับชมกันมาถึงตรงนี้แล้วนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทัน นะแล้วก็ สนใจเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยน กันในกลุ่มก็ยินดีนะครับก็ลิงก์เข้ากลุ่มอยู่ด้านล่าง วิดีโอนี้นะครับไม่ได้มีเงื่อนไขใดๆครับ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มี รายเดือนใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรก็เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้นะครับโดยลิงก์การเข้ากลุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ครับเปิดรายละเอียดวิดีโอขึ้นมาจะมีลิงก์เข้ากลุ่มอยู่หรือแอดไลน์แอดเข้ามาหาเจ้าหน้าที่แล้วแจ้งขอเข้ากลุ่มก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะ ครบถ้วนในทุกๆมิติในแต่ละมุมมองของเราในวันนี้นะครับก็ มาอัปเดตกันให้ทุกวันครับก็อย่าลืมติดตามกันเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในบทวิเคราะห์หน้า วัน พรุ่งนี้เออลืมแจ้งนะครับพรุ่งนี้สามทุ่มเจอกันบนไลฟ์นะครับใครสนใจเข้ามาพูดคุย สอบถามกันบนไลฟ์ก็ยินดีครับสามทุ่มบนหน้า Facebook ของเรานะครับก็ Facebook Goo Invest Trade นะครับก็สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลากันไปเท่านี้ขอบคุณครับ